สนับสนุนโดย เครื่องดื่มตราช้าง สนับสนุนโดย ธนาคารกสิกรไทย บริการทุกระดับประทับใจ
สวัสดีครับ ต้อนรับสู่รายการ Siamsport เจาะประเด็นนะครับ ประจำวันจันทร์ที่ 11 เมษายน 2565 อยู่กับเรา 3 คนครับ ผมปีเตอร์โบ๊ทเจาะลึกเชลซีครับ
โค้ชแอคทันข่าวลิเวอร์พูลครับ
และกันโตน่าล่าข่าวแมนยูครับ
ครับ
ครับผมก็เช่นเคยนะครับ ทุกๆสัปดาห์ที่มีฟุตบอลพรีเมียร์ลีกลงแข่งขันกันในวันจันทร์เนี่ยเราจะมาสรุปประเด็นที่น่าสนใจของแต่ละคู่มาฝากกัน ซึ่งวันนี้ทันครบบิ๊กซิกเลยนะครับ หลังจากที่สัปดาห์ที่แล้วไม่ทันคู่ของอาร์เซนอลที่แข่งวันจันทร์ ซึ่งสัปดาห์นี้มีคู่ที่น่าสนใจก็คือบิ๊กแมตช์ที่เป็นนัดชี้ทิศทางแชมป์ระหว่างซิตี้กับลิเวอร์พูลมาฝากกันด้วย รวมไปถึงเรื่องของสถานการณ์ระหว่างสเปอร์กับอาร์เซนอลที่มันอาจจะมีการเปลี่ยนเกมกันก็ได้ เดี๋ยวรอฟังกันได้เลยนะครับ แต่ว่าก่อนอื่นขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีของเราก่อนเลยครับ นั่นก็คือน้ำแร่ธรรมชาติตราช้างนั่นเองครับ
ถูกต้องครับ มากกว่ากีฬาคือน้ำใจนักกีฬานะครับ จากบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชนผู้ผลิตและจัดจำหน่ายน้ำแร่ธรรมชาติตราช้างในมือโค้ชแอคขวดนี้ครับ
ขอคำว่าพรีเมียร์ลีก
พรีเมียร์ลีก ทำไมมัน
เอ้ยโชว์ไง
เฮ้ยด้านหลังตามมาด้วยว่ะ
มีลูกคอด้วย
โอ้เป๊ะว่ะเฮ้ย
ทำไมมีลูกคอ
ครับผมแล้วก็ฝากทางด้านของธนาคารกสิกรไทยหรือว่า KBank ด้วยนะครับ กับบริการ K Plus แอปพลิเคชันบนมือถือนะครับสำหรับใครที่ต้องการทำธุรกรรมทางการเงิน
ครับ
K Plus จาก KBank ช่วยคุณได้อย่าลืมโหลดมาใช้กันนะครับ
ครับผม โอเค เรามาเริ่มกันที่คู่บิ๊กแมตช์ก่อนเลยแล้วกันนะครับ ซิตี้กับลิเวอร์พูลเสมอกันไป 2-2 แบบสุดมันเป็นเกม 5 ดาวจริงๆนะครับ ในมุมของสื่อต่างประเทศเนี่ยฝั่งของซิตี้เขาโฟกัสไปที่ฟอร์มของเควินเดอบรอยน์ถูกตั้งคำถามว่า เอ๊ะ มีโอกาสเป็นแข้งดีสุดตลอดกาลของพรีเมียร์ลีกเลยหรือเปล่านะครับ โอ้โห ถือว่าเป็นคำที่ค่อนข้างยิ่งใหญ่ทีเดียวนะครับ
อืม
ความสวยงามของแมนเชสเตอร์ซิตี้ในนัดล่าสุดนะครับ คือพวกเขาบุกได้จากทุกพื้นที่ในสนาม ไม่ว่าจะเป็นกันเซโล แบ็กซ้าย ผ่านบอลทำลายแนวรับได้ สเตอร์ลิงคอยวิ่งสอดแนวรับ แต่ที่เราเห็นแล้วแบบโหดสุดๆจริงๆในเกมรุกก็คือเควินเดอบรอยน์เจ้าตัวเล่นแค่คนเดียวนะครับ ทำเอาเตียโก้กันตาร่า ฟาบินโญ แล้วก็จอร์แดนเฮนเดอร์สันเนี่ย ถือว่าเจองานที่ยากลำบากในการเบรกเควินเดอบรอยน์เลยนะครับ
อืม
สื่อบอกแบบนี้เลย เดอบรอยน์เนี่ยมีส่วนในการยิงฉลับให้ทีมขึ้นนำไปก่อน 1-0 แล้วนี่เป็นครั้งแรกในอาชีพของเขาที่ยิงได้ 4 เกมติดต่อกันในทุกรายการ กำลังอยู่ในเส้นทางที่จะลุ้นทำลายสถิติยิงประตูในลีกต่อ 1 ซีซั่นของตัวเองด้วย ตอนนี้ยิงไป 11 ลูกนะครับ สถิติที่เคยยิงมากสุดก็คือปี 19-20 ยิงไป 13 ลูก และไม่ใช่แค่นั้นครับ ตลอดเกมจังหวะที่ได้ออกบอลเนี่ยที่เด็ดที่ขาดในการแทงทะลุช่องหลายครั้งน่ากลัวรวมไปถึงจังหวะที่เกือบได้แอสซิสต์นะครับ
อืม
แต่ว่าราฮีมสเตอร์ลิงยิงเข้าไปแล้วก็เช็ค VAR ล้ำหน้าไปเพียงนิดเดียวเท่านั้น ฟอร์มของเควินเดอบรอยน์นะ สื่อบอกว่าไม่แน่เหมือนกันครับ อาจมีลุ้นได้ PFA ในปีนี้ และถ้าเกิดเดอบรอยน์ได้ปีนี้อีกนะ จะเป็นการได้ PFA 3 ปีติดต่อกัน ซึ่งไม่เคยมีนักเตะคนไหนทำได้มาก่อนนะครับ เคยมากสุดก็แค่ 2 ปีติดต่อกัน เช่นโรนัลโดเป็นคนล่าสุดที่ทำได้ตอนปี 2006-2007 แล้วก็ 2007-2008 หรือก่อนหน้านั้นก็จะมีพวกอองรีพวกนี้นะครับ แต่ไม่เคยมีใครได้ 3 ปีติด แล้วก็ปีนี้คนที่เดอบรอยน์ต้องแย่งกันหนักๆเลยนะ ก็คือโมฮัมเหม็ดซาลาห์ เพราะว่า
อา
โมซาลาห์เป็นคนที่มีส่วนกับประตูมากที่สุดของพรีเมียร์ลีกณเวลานี้อยู่ แต่ไม่ว่ายังไงก็ตามครับ เดอบรอยน์กำลังอยู่ในเส้นทางที่มีลุ้นเป็นแข้งพรีเมียร์ลีกดีสุดตลอดกาลเหมือนกัน หากคว้าแชมป์ลีกได้ก็จะเป็นสมัยที่ 4 และถ้าทำได้ก็เชื่อมีโอกาสได้ PFA อยู่เหมือนกัน โอ้โห จะได้ไม่ได้ เดี๋ยวต้องรอดูข้อสรุปกันอีกทีหนึ่ง
ครับ เป็นตำนานอายุน้อยไหม30 ปีแต่ขึ้นชื่อว่าเก่งที่สุดคนหนึ่งของซิตี้แล้วนะดูจากฟอร์มพูดได้เต็มปากนะฮะ
อืม
ผมเคยพูดมาเสมอว่าตอนนี้มันมีคำว่า skill ความเป็นตำนานอยู่ ทำให้คนจะเวลาพูดถึงกองกลางพรีเมียร์ลีกจะพูดถึงพอลสโคแฟรงค์แลมพาร์ดสตีเวนเจอราร์ดเยอะเป็นพิเศษ
อา
แต่ผมเชื่อว่าเดอบรอยน์ถ้าเลิกเล่นไปไม่ได้แพ้3คนที่ว่ามาเลย
จริง
แล้วคิดได้อีกมุมหนึ่งก็คือเขายังมีโอกาสสร้างตำนานบทใหม่ๆของตัวเองได้ เพราะว่าเขาเพิ่งคุยโวไปว่าเฮ้ยสภาพร่างกายผมนั้นเล่นได้ฟิตอีกหลายปี เพราะฉะนั้นถ้าเดอบรอยน์เล่นต่อเนื่อง ถ้าคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้มากกว่านี้ ถ้าได้ PFA มากกว่านี้ ไอ้คำว่าดีสุดตลอดกาลเฮ้ยผมว่าก็ไม่แน่นะ แล้วในอนาคต
จริง
อืม
ถ้าเกิดเขายังเล่นได้ดีแบบนี้ต่อเนื่องเนี่ย มีโอกาสที่พอเขาเลิกเล่นไปอ่ะ ถ้าเราแบบตัดในมุมของความหัวอกความเป็นแฟนบอลทีมนู้นทีมนี้ไปอ่ะ และเปิดใจยอมรับจริงๆ บางทีเดอบรอยน์พอจบอาชีพของเขานะ อาจดีกว่าแลมพาร์ดเจอราร์ดสโคด้วย
เป็นไปได้เลย อย่างที่โบ๊ทบอก
ในพรีเมียร์ลีกนะ
ใช่ อันนี้เราพูดกันถึงในพรีเมียร์ลีกต้องย้ำเพื่อนๆที่ฟังอยู่
ในพรีเมียร์ลีกในพรีเมียร์ลีก
เพราะว่าอย่างหัวข้อที่สื่อใช้ก็คือ แบบเขาอยู่ในเส้นทางที่จะเป็นหนึ่งในผู้เล่น หรืออาจจะดีที่สุดในประวัติศาสตร์พรีเมียร์ลีก ดังนั้นลีกอื่นเราไม่ต้องมานับถึง
ใช่
ซึ่งถ้าอย่างที่โบ๊ทบอกเขาเล่นได้อีกสัก
ครับผม
3 4 5 ปี แล้วถ้าเขายังยึดระดับท็อปได้ การคว้าแชมป์สถิติต่างๆ มันบวกเพิ่มอ่ะ มันอาจจะทำให้เราแบบยิ่งเห็นภาพชัดว่าเฮ้ยไม่แน่อาจจะดีกว่าคนที่เคยผ่านๆมา ก็เป็นไปได้
ครับ
นะ
ครับผม
ใช่
รอติดตามกันดูนะครับ โหดจริงๆ เห็นแล้วน้ำตาจะไหล คือคนเดียวเอาไม่อยู่เลย <laughs> ผมรู้สึกเลยเมื่อวานเนี่ยแบบโอ้โห มันไม่ใช่แค่ออกบอลอย่างเดียว คือทักษะส่วนตัวก็ดีอีก แต่ออกบอลนี่ก็คือถ้ามีพื้นที่แทงเป็นหลุดอ่ะ คือ
คุณ
อืม
ผมก็โดนมาที่เอติฮัดเนี่ยยิงประตูชัยเลย
สายตามัน เหมือน มันถ้าว่ากันตามตรงอ่ะ ถ้าเราเล่นเกมหรืออะไรอย่างเงี้ย เรามองจากมุม Bird Eye View หรือมองจากมุมถ่ายทอดสดอ่ะ มันเห็นชัดใช่ไหม แต่มันมองแบบคนในสนาม แต่มันเห็นแบบนั้นได้ยังไงอ่ะ คือมันสุดยอดมากอ่ะ
ใช่
คือลูกสุดท้ายถ้าเดอบรอยน์ที่ปาดให้มาเลสแล้วมาเลสชิปไม่หายเนี่ยโอ้โหผมว่าได้รับคำชมมากกว่านี้อีกนะช่วงท้าย
เอ้ย
จริงจริง
นะครับ
แต่ถ้าชิปแล้วหายเนี่ย อาจจะต้องเซ็นเซอร์หน่อย
อ่า
เพราะมันหยาบ
ครับผม
แต่
ขอบคุณมาก
<laughs> อะไรวะเนี่ย
จ้ะ
อ่ะ มากันที่ลิเวอร์พูลกันบ้างนะครับ
จ้ะ
สื่อก็เล่นประเด็น ง่ายๆสั้นๆหนึ่งเรื่องก็คือการที่ลิเวอร์พูลเกมเนี้ยเจอกับความยากลำบากเหมือนกันแต่กลับมาตีเสมอได้ 1แต้มออกมามันก็แสดงเห็นถึงจุดเด่นของลิเวอร์พูลแล้วก็พลังวังชาของลิเวอร์พูลเหมือนกันนะครับ ครึ่งแรกเนี่ยเป็นอะไรที่ยากลำบากสำหรับลิเวอร์พูลของเจอร์เก้นคล็อปเลยนะฮะเพราะว่าเป็นซิตี้ที่ครองเกมได้ดีกว่าสร้างโอกาสได้เยอะกว่า
อืม
ลิเวอร์พูลได้ประตู1ลูกจากโชต้าในครึ่งแรกนะแล้วก็ไล่ได้แค่1-2ภาพรวมแนวรุกลิเวอร์พูลเองก็ หาบอลกันไม่ค่อยเจอครับโดยเฉพาะมาเน่สื่อบอกแบบนั้นแต่ว่าครึ่งหลังดูจะเล่นแบบว่ามีความมุ่งมั่นมากขึ้นถึงเนื้อถึงตัวคู่แข่งมากขึ้นนะฮะแล้วก็มาได้ประตูจากซาดิโอมาเน่นะตั้งแต่ต้นครึ่งหลังเลยในลูกนี้แล้วก็ เกือบมีโอกาสไม่เยอะนะฮะลิเวอร์พูลแต่ว่ามีโอกาสเกือบช็อกเจ้าถิ่นได้เหมือนกันลูกของซาร่าที่ปั่นลูกนั้นโอ้โหแต่มันฉลับนะ ฉลับออกไปแต่ว่าไม่ได้เตะมุมด้วยลูกนั้นก็งงเหมือนกันนะฮะแต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลแสดงให้เห็นถึงตัวตนของลิเวอร์พูลเหมือนกันว่าก็เล่นแบบไม่ยอมแพ้เหมือนกันนะครับ แม้แมนซิตี้ จะครองเกมได้มากกว่าคุมเกมได้ดีกว่า แต่มีสิ่งหนึ่งนะฮะถ้ามาวัดกันจากเกมนี้นะคือค่า XG นะครับหรือว่า expected goal ค่าการสร้างสรรค์โอกาสประตูเนี่ยเขาบอกว่าลิเวอร์พูลไม่ได้แพ้เลยครับเกมนี้อยู่ที่
อืม
1.22 เฉือนแมนซิตี้ไป 0.2 ฮะแมนซิตี้ได้ 1.2 ครับ อันนี้ก็
อืม
น่าประหลาดเหมือนกันคือลิเวอร์พูลอย่างที่เราเห็นนะว่าโอกาสไม่ได้เยอะแต่เวลามีโอกาสแล้วเกมนี้ฉกฉวยได้
ใช่ผมถึงพูดไปใน half time ว่าคือรูปเกมซิตี้ดูขมนิดๆก็จริงแต่ว่าความเด็ดขาดมันวัดกันที่การปิดสกอร์ไงและค่า XG มันก็ออกมาสูสีกันมันถึงเป็นเกม5ดาวจริง
จริงฮะ นะก็
ๆอืม
ครับ
สนุกมากครับเกมเมื่อสุดสัปดาห์
คราวนี้ก็ต้องไปวัดกันต่อใน7นัดที่เหลือเนาะโค้ชแอคซิตี้
ครับ ใช่
อืม
ลิเวอร์พูล
ทั้งกุนซือทั้งสองทีมอ่ะคล็อปแล้วก็เป๊ปพูดเหมือนกันเลยว่า ถ้าอยากเป็นแชมป์อาจจะต้องชนะหมดเลยแพ้นัดเดียวอาจจะหมายถึงไม่ได้แชมป์เลยเพราะว่าแบบต่างฝ่ายต่างรู้สึกว่าไม่น่าพลาดกันอ่ะ
อ่าใช่
ใช่
ต่างฝ่ายต่างรู้สึกว่าอีกฝ่ายหนึ่งไม่น่าพลาดดังนั้นตัวเองต้องไม่พลาดแล้วมัน แล้วดูปฏิกิริยาหลังจบเกมไอ้ที่เอามือมาแตะกันอ่ะ <laughs> ผมว่าทั้งคู่สะใจนะเกมเนี้ย
เดือดนะ
มัน ฟินเรียกว่าศีลเท่ากัน
ครับ
แหมอ่ะวัดกัน7นัดสุดท้ายโปรแกรมลิเวอร์พูลยากกว่านิดๆแต่ก็
ครับ
อืม
นั่นแหละบางที ไอ้เกมเล็กๆนี่แหละบางทีเป็นจุดเปลี่ยนเหมือนกันนะไอ้ทีมหนีตกชั้นเนี่ยบางทีก็น่ากลัวเหมือนกัน
อืม
โอเค
นะครับ
มาที่อีกคู่หนึ่งนะครับที่เกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงวันเสาร์ตอนค่ำๆนะครับก็คือเกมที่กูดิสันพาร์คครับที่แมนยูไนเต็ดแพ้เอเวอร์ตันไป0-1นะครับก็โหสื่อเขาชี้ว่าความพ่ายแพ้ของแมนยูที่กูดิสันทำให้เห็นนะครับว่ายังคงมีวัชพืชอยู่ในทีมแม้ผ่านมาหลายปีก็ตามโอ้โหใช้คำค่อนข้างรุนแรงเหมือนกันนะครับ
แรง
นะฮะก็เป็นทีมที่กำลังฟอร์มย่ำแย่สุดๆแบบงงๆอีกแล้วนะครับทำให้เกิดประเด็นที่ว่าจนถึงตอนนี้เวลาล่วงเลยผ่านมาหลายต่อหลายปีนะครับหลายสิ่งเปลี่ยนแปลงในทีมแมนยูแต่ก็ยังมีบางสิ่งบางอย่างที่ยังคงเหมือนเดิม แกรี่เนวิลครับ กูรูฝั่งสกายสปอร์ตซึ่งเป็นตำนานของทีมก็ได้ออกมาแสดงความเห็นล่าสุดนะครับเขาบอกว่าผมพูดไปหลายครั้งตลอด7ปีที่ผ่านมาถ้าคุณมีวัชพืชในสวนคุณต้อง กำจัดซะ แต่สำหรับแมนยูเนี่ยพวกเขามีผักไผ่ญี่ปุ่นนะครับ Japanese Knotweed บอกเป็นอย่างนั้นเลยนะเติบโตสร้างความเสียหายที่รากฐานของบ้านพวกเขาเนี่ยจำเป็นต้องรับมือให้ถูกวิธีหลังจากนี้ไม่งั้นบ้านอาจจะถล่มได้นะครับ
นี่ ผมก็เลยไป search มาภาพนี้
ซึ่ง ก็ว่าภาพมาจากไหน
นี่ไงโผล่มาจากบ้านเลย <laughs>
นี่ครับก็ชัดเจนว่าเป็นวัชพืชที่ทำร้ายเรื่องของรากฐานของบ้านนะครับเนวิลก็อาจจะเปรียบเปรยว่าโอ้ตอนนี้มันมีอะไรบางอย่างที่ไม่ค่อยดีในส่วนของฐานจริงๆอ่ะแล้วมันก็งอกออกมาทำให้เห็นความเวอะหวะในภายนอก ซึ่งสิ่งเดียวที่อาจจะเป็นเรื่องดีเล็กๆจริงๆในเกมนี้นะครับก็คือส่วนของมาคัส แรชฟอร์ดที่เริ่มดูดีนิดนึงในช่วงต้นเกมนะครับมีความโดดเด่นในช่วงของการทำประตูช่วงต้นๆมีโอกาสยิง3ครั้งนะครับแล้วก็มีสัมผัสบอลในกรอบเขตโทษคู่แข่งมากที่สุดในทีมคือ6ครั้งแต่สุดท้ายก็
อืม
ไม่มีประตูเกิดขึ้นแล้วก็โดนเปลี่ยนตัวออกไปอยู่ดีนะฮะ
แต่ว่าเอาจริงๆผมว่า ไอ้คำว่าวัชพืชที่ว่ามาเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าพวกบรรดากูรูเขาเหมารวมถึงพวกตัวแรชฟอร์ดด้วยหรือเปล่า ถ้าเขาเหมารวมนะผมไม่อยากให้ตัดสินแรชฟอร์ดเร็วเกินไปโดยส่วนตัวนะเพราะเขาเพิ่งฟอร์มตกปีนี้เองอ่ะเขาเล่นดีต่อเนื่องมาหลายปีอ่ะไม่อยากให้ตัดสินนักเตะเพียงแค่ปีเดียวอยากจะรอดูแบบโค้ชใหม่เข้ามาก่อนบางทีแรชฟอร์ดอาจจะกลับมาเล่นดีอีกครั้งหนึ่งก็ได้
อืมอืม อืม
ครับ
คือ กาโตน่าว่าไงคิดว่าถ้าเราตีความคำว่าวัชพืชนั้นน่ะ อาจจะไม่ได้หมายถึงนักเตะบางคนด้วยแล้วก็หมายถึงบางสิ่งบางอย่างที่อาจจะต้องแก้ไขจากระบบบริหารด้วยว่าบางเรื่องที่ยังต้องแก้อีกนิดนึงอะไรเงี้ย
คือถ้าเกิดจะตีความจากสิ่งที่เนวิลพูดเลยผมว่าเขาก็อาจจะเหมารวมๆในกึ่งหนึ่งแต่ถ้าเกิดพูดถึงรากฐานของบ้านเนี่ยมันก็คือโครงสร้างภายในที่เกิดมาจากส่วนที่แบบอยู่ลึกที่สุดอะ ผมว่าเขาอาจจะเหวี่ยงไปถึงบอร์ดบริหารเหมือนกันอีกครั้งหนึ่งแล้วด้วยความที่เขาพูดว่า7ปีที่ผ่านมาพูดมาตลอดเนี่ยนักเตะมันมีการเปลี่ยนถ่ายมีเข้าออกแต่บอร์ดบริหารยังเป็นชุดเดิมอยู่ผมว่าก็ยังคงชี้ไปที่เรื่องเดิมแหละก็คือเรื่องของโครงสร้างทีมที่มันยังมีความเวอะหวะเฟอะฟะอยู่ข้างในและก็ต้องรีบแก้ไขให้เร็วโดยเฉพาะในปีหน้าที่จะมีจุดเปลี่ยนสำคัญคือกุนซือคนใหม่เข้ามาแล้วจะต่อกรกับบอร์ดได้ดีขนาดไหนนะครับแล้วก็ล่าสุดยังคงเป็นเรื่องของเทนฮากอยู่ซึ่งในมุมมองข่าวเทนฮากเนี่ยเขาบอกว่าเทนฮากไม่ได้ต้องการสิทธิ์อำนาจเบ็ดเสร็จ
อืม อืมอืม
100% ในการทำทีมนะคือเขาต้องการแค่จะมีสิทธิ์มีเสียงในการแสดงความคิดเห็นต้องการเสริมคนนี้เข้ามาต้องการผ่องถ่ายคนนี้ออกไปก็ต้องดูครับว่าบอร์ดบริหารจะให้อำนาจกับเทนฮากเท่าที่เขาต้องการหรือเปล่าแล้วก็ สิ่งที่เทนฮากบอกคือต้องการอีกอย่างน้อยก็ แบบประมาณ5ปีกว่าแมนยูจะกลับมายิ่งใหญ่อีกครั้งหนึ่งก็เห็นได้ชัดว่า
อืม
จะมาสร้างจะมาแก้ไขผิวเผินคงไม่ได้ต้องแก้ตั้งแต่ระดับโครงสร้างเลยนั่นน่าจะเป็นการตอบคำถามเกี่ยวกับบทสัมภาษณ์ของเนวิลได้ค่อนข้างชัดเจน
อืม ครับ
ครับผม
ต้องมาแก้กันใหม่ถอนครั้งนี้อย่าให้เหลือรากหรือเหลืออะไรที่จะทำให้ ไอ้ต้นไผ่ญี่ปุ่นอะไรน่ะขึ้นมาอีก ต้องถอนให้หมดนะ
ใช่
ก็ต้องกลับมาเริ่ม
นะครับ
<chuckles> อีกทีนึง
คือถ้าเกิดจะให้พูดถึงประเด็นของแมนยูผมว่ามันไม่ได้ต่างจากสัปดาห์เดิมอ่ะมันคงเป็นเรื่องเดิมเรื่อยๆไม่มีไอเดียมีโอกาสเจาะไม่เข้าพอคู่แข่งตั้งเกมได้ก็เอาละโดนโป้งเดียวจอดก็ยังเป็นเนื้อหาเดิมๆครับที่ก็ต้องรอการเปลี่ยนแปลงต่อไป
<chuckles> เออ อืม ครับ
ครับ
จากแมนยูมาดูอาร์เซนอลกันบ้างนะครับ กลายเป็นว่านัดล่าสุดนี้สะดุดอีกนัดหนึ่งเป็น 2 เกมติดแล้ว ทำให้ตอนนี้สื่อบอกว่าความหวังท็อปโฟร์ เหมือนจะกลับมาจบแล้วหรือเปล่า หรือยังไงฮะ พลิกไปพลิกมานะครับ 2 สัปดาห์ที่แล้วนะครับ หลายฝ่ายยังพูดกันอยู่เลยว่า เอ้ย อาร์เซนอลก็ยังได้เปรียบอยู่นะ ดูจากตารางคะแนนเนี่ย
อืม
เป็นเต็งจบท็อปโฟร์ แล้วก็เบรกทีมชาติไปนะฮะ พอผ่านหลังจากเบรกทีมชาติกลับมา อ้าว เปิดหัวมาเลยแพ้คริสตัลพาเลซ 0-3 จากนั้น ภายในระยะเวลาแค่ 1 สัปดาห์จากแพ้ 0-3 แพ้ไบรตันต่ออีก 1-2 นะครับ ในเกมล่าสุด จนทำให้ความหวังตอนนี้ท็อปโฟร์มันกลับตาลปัตรแล้วครับ กลับมายากอีกรอบหนึ่งแล้ว ทั้งที่ก่อนหน้านี้ดูเหมือนจะเฮ้ยทุกอย่างเข้าทางนะฮะ แม้ว่าไบรตันเนี่ยอาจจะไม่ได้เล่นแบบ pressing แบบดุดันเหมือนกับที่พาเลซเล่น แต่ไบรตันก็เล่นในแบบของตัวเอง แต่ว่าอาร์เซนอลเนี่ยก็ยังก่อความผิดพลาดนะครับ เสียการครองบอลแบบงงๆในหลายๆจังหวะ ทีมเด็กของอาร์เตต้าเนี่ย นัดที่เล่นดีก็คือเล่นดี แต่ว่ามันต้องมีบางนัดที่อาจจะเล่นแล้วแบบไม่สม่ำเสมอ ซึ่งในนัดนี้อาจจะเป็นหนึ่งในนั้นนะครับ แล้วก็สาเหตุอาจจะมาจากการเสียตัวหลักด้วย อย่างเช่น โทมัสปาเต้ไม่อยู่ ไม่พอนะฮะ ยังกานิชชาก้าต้องไปเล่นในตำแหน่งที่ไม่ถนัด ต้องไปเล่นแบ็กซ้าย
อืม
เพราะว่านูโน่ตาวาเรสยังไว้ใจฟอร์มไม่ได้ครับ ก็นูโน่ตาวาเรสทดแทนคีแลนเทียนี่ไม่ได้นะ
อือฮึ
พวกเขาเนี่ยโดนนำ2ลูกนะครับ จากเลออนโดทอสซานะครับ แล้วก็อีนอกเอ็มวีโปนะครับ ส่วนอาร์เซนอลเนี่ย มีโอกาสบ้างเหมือนกันนะครับ จากมาร์ติเนลลี่ อันนี้ก็มีโดน VAR ปฏิเสธไป แล้วก็กว่าจะได้ประตูเตะแตกเนี่ยมันเหมือนช้าไปนิดนึง นาทีที่ 89 นะครับ ตอนนี้สถานการณ์ตารางคะแนนเราพูดกันถึงตารางคะแนนนะ อาร์เซนอลเนี่ยอันดับ 5 ตามหลังสเปอร์อันดับ 4 3 แต้ม ก็ยังไม่เยอะนะ
ครับ
แต่ว่ามีโปรแกรมในมือ อาร์เซนอลมีโปรแกรมในมือ 1 นัด แต่ปัญหาคือลูกได้เสียตอนนี้เป็นรองไปแล้วครับ เป็นรองสเปอร์ ดังนั้นต่อให้ เก็บนัดตกค้างกลับมาได้ก็จะแพ้ลูกได้เสียอยู่ดี ดังนั้นเหมือนโอกาสมันกลับไปอยู่ในมือสเปอร์เล็กๆแล้วนะ สื่อเขามองว่าตอนนี้
อืมคือถ้าเกิดให้เปรียบเทียบเนี่ย ซิตี้นำลิเวอร์พูลคือนำ1แต้ม ใช่ไหมแต่ของอาร์เซนอลเนี่ยถ้าเกิดเก็บเกมตกค้างได้จะตามสเปอร์อยู่ประมาณครึ่งแต้มเพราะว่าประตูได้เสียเป็นรอง
ครับ
ประมาณนั้นเลย
อือฮึ
ซึ่งเดี๋ยวเกมหน้าสเปอร์เจอไบรตันนะครับคราวนี้ไบรตันจะเป็นเหมือนถ้าเกิดคุณดูหนังมาเวลอ่ะไบรตันจะเป็น
โอ้โห
variant หรือว่าตัวแปรในการปรับเปลี่ยนเรื่องของ top four นะเจออาร์เซนอลตบมาแล้วเจอสเปอร์จะยังไงต่อก็รอลุ้นกัน
เออ
ซึ่งก็ตรงกับตำแหน่ง top four แน่นอนครับ
<chuckles>
ส่วนอาร์เซนอลเจอเชลซีใช่ไหม
ครับ
หรืออันนี้ใน
เจอเซาแธมป์ตัน
บอลถ้วยไหนเนี่ย
เจอเซาท์แฮมป์ตันก่อนแล้วเดี๋ยว
เซาท์แฮมป์ตันก่อนแล้วค่อยเจอเชลซีใช่ไหม
ใช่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 
จริงๆยังมีโปรแกรมจุดเปลี่ยนอีกเยอะนะจริงๆผมว่ามันยังแฟนอาร์เซนอลยังอย่าเพิ่งหมดหวังนะเพราะว่า
เยอะครับ
เดี๋ยวสเปอร์จะมีเจอลิเวอร์พูลด้วยไง มันยังมีจุดเปลี่ยนที่
อ่าใช่
มันยังตัดกันได้อยู่ยังได้ลุ้นอยู่ฮะ
ครับ
สูสีมาก
ครับผม
โอเค นะฮะอ่ะพูดถึงสเปอร์แล้วก็มาเจาะกันต่อเกี่ยวกับทางด้านของไก่เดือยทองนะครับเขาก็เน้นมาที่เรื่องของ3ประสานท็อตแนมที่ระดับ top class จริงๆในชั่วโมงนี้นะครับเล่นดีมากก็ล่าสุดสเปอร์ถล่มวิลล่าไป 4-0 นะครับสื่อก็ชมไปที่3ประสานแนวรุกที่โหดขิงๆนะครับส่วนฮึงมินซัดแฮตทริกนะครับรวมไปถึงยิง 17 ลูกแล้วนะครับซีซั่นนี้ฮอตมากในขณะที่แฮร์รี่เคนครับแม้จะไม่ยิงแต่ก็ทำไปถึง2แอสซิสต์ด้วยกันแล้วหนึ่งในนั้นเป็นทางด้านของลูกที่ทำให้ซนเนี่ย ได้ยิงแล้วก็มี vision ที่สุดยอดมากๆนะครับซึ่ง2คนนี้เขารู้อยู่แล้วว่าเขาใจถึงใจนะครับรู้ใจกันดีเวลาส่งยังไงก็คือหลุดไปยิงได้ตลอด แต่ในส่วนของคนที่เข้ามาเติมใหม่ครับเดยานคูลูเซฟสกี้ก็ทำ1ประตูจากการจ่ายของแฮร์รี่เคนด้วยแล้วเจ้าตัวก็ทำแอสซิสต์ให้ซนเฮงมิน ลูกที่ 4-0 ด้วยนะครับนี่คือทำให้เห็นเลยว่าเขาเข้ามาใหม่แต่ก็เล่นเข้าขาเป็นคู่หูกับเคนซนได้เป็นอย่างดีครับคือเหมือนเข้ามาเติมเต็มให้สามประสานมันดูชัดเจนแล้วก็คมมากขึ้นเท้าซ้ายธรรมชาตินะครับมีเล่นดึงจังหวะช้ามีเพิ่มจังหวะเร็วได้ถูกที่ถูกเวลาเสมอกับบทบาทตอนนี้ดูเหมือนเขาจะทำได้ดีกว่าแกเรตเบลที่ยืมตัวมาเมื่อปีก่อนแล้วเสียอีกนะครับก็เป็นอีกหนึ่งดีลที่สเปอร์เข้ามาแล้วแก้ปัญหาได้โดยเฉพาะผมว่าลูกยิงของเดยานคูลูเซฟสกี้ในเกมนี้ที่แกยิงเท้าซ้ายลอดขาเข้าไปคือ
อืม
ความมั่นใจล้วนๆนะ ยิงได้แรงได้มุมนะครับคือกำลังฟอร์มดีมากๆ
ใช่ อื้อหือผมดูด้วยเกมนี้คือครึ่งแรกเนี่ยสเปอร์เหนื่อยอยู่เหมือนกันนะจะโดนวิลล่าตีเสมออยู่หลายทีแต่ว่าอูโกโยริสเซฟกระจุยแต่พอเป็นครึ่งหลังเนี่ยมันเหมือนกับพอวิลล่าคุณมีโอกาสแล้วทำไม่ได้สเปอร์ได้ไปโฟกัสได้ไปปรับจูนจากการกระตุ้นของคอนเต้มาครึ่งหลังเป็นสเปอร์ที่ครองทุกอย่างได้ทั้งหมดแล้วก็ปิดบัญชีแบบกระจุยแบบเฉียบขาดซึ่ง
อืม
ดูแล้วสเปอร์ตอนนี้กำลังมั่นใจแบบมั่นใจจริงๆอ่ะแล้วก็เรื่องของสถานการณ์ในการแข่งขันนะคือเขาก็ไม่ต่างกับอาร์เซนอลก็คือไม่ต้องไปเน้นบอลถ้วยไม่ต้องไปเน้นบอลอะไรทั้งสิ้นโฟกัสพรีเมียร์ลีกอย่างเดียว
คือ อืม อืมอืม อืม
ครับ
คือถ้าพูดถึง3ตัวรุกอันนี้ในมุมของผมนะ คือผมรู้สึกมานานแล้วว่าแบบซอนกับเคนเนี่ยถ้าเทียบเป็นคู่หูอะผมก็ว่าโหดที่สุดในพรีเมียร์ลีกนะ แล้วพอได้คูลูเซฟสกี้มาผมกำลังมองไปถึงซีซั่นหน้าว่าถ้าเกิดสเปอร์ล้างเคนได้แล้วแบบใช้3ตัวนี้ต่อแต่ไปเติมตำแหน่งอื่นๆให้ฐานมันแข็งขึ้น
อืม
เติมหลังให้มันแน่นขึ้นเติมกลางหรือเติมวิงแบ็กให้มันได้ตามที่คอนเต้ต้องการอะ ผมว่า3คนนี้ปีหน้าอาจจะยิงระเบิดจนแบบ
อืม
อาจจะแบบโอ้โห ยิงจนแบบติดท็อปดาวยิงของลีกอะไรแบบนี้กันเลย3คนเนี้ยคือตอนไอปีนี้มัน3แนวรุกของสเปอร์มันเริ่มต้นช้าตอนเริ่มต้นซีซั่นอ่ะมันจะมีช่วงที่ฝืดๆกันไปหลายคนเลยอ่ะ
ครับ กับนูโน่
แต่ถ้าปีหน้าสมมติคอนเต้รักษาชุดนี้ได้เพิ่มเติมให้เก่งแกร่งขึ้นได้ ผมว่าอาจจะรันยาวแล้วน่ากลัวมากครับสเปอร์
บอกแล้วคอนเต้ของแท้
เห็นด้วย
นะ
นี่
บอกแล้ว
ให้เวลาแกหน่อยนะฮะ แต่ต้องรักษาเคนให้ได้นะผมว่าเคนนี่โคตรสำคัญเลย
ครับ
เป็นตัวปั้นเลยนะ
<laughs> จริง
มาปิดท้ายกันที่เชลซีครับสื่อบอกว่าเรียกฟอร์มที่ควรจะเป็นกลับมาได้เสียทีนะครับเกมที่เจอกับเซาท์แฮมป์ตันที่เซนต์แมรี่นะครับแค่31นาทีเหมือนกับว่าเกมจะจบแล้วก็ตอบสนองฟอร์มเก่าๆกลับมาได้แล้วนะครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้เชลซีฟอร์มตกมา2นัดติดแพ้เบรนท์ฟอร์ดคาบ้าน 1-4 แพ้มาดริดคาบ้าน 1-3 นำเซาท์แฮมป์ตันครึ่งแรกครึ่งเดียวไป 4-0 เลยครับจากอลอนโซเมสันเมาท์ตีโมแวร์เนอร์แล้วก็ไคฮาแวร์ตซ์นะครับเกมนี้ทูเคิลเปลี่ยน4คนจากเกมที่แพ้มาดริดนะฮะใส่โควาซิชลอฟตัสชีคแวร์เนอร์แล้วก็อลอนโซลงเป็นตัวจริงแล้วก็ดูเหมือนว่าการเปลี่ยนตัวนักเตะช่วยให้เล่นดุดันขึ้นด้วยเหมาะกับการรับมือเซาท์แฮมป์ตันเพราะว่าเซาท์แฮมป์ตันมา pressing นะครับหนักๆเลยแล้วก็เชลซีฉวยโอกาสตรงนี้ได้ดีจากเกมสวนกลับมีพื้นที่ให้ติโมแวร์เนอร์ฟอร์มรายบุคคลเนี่ยคู่กลางอย่างโควาซิชแล้วก็กองเต้ก็ pressing ได้เยี่ยมมากสื่อบอกว่าทำหน้าที่ตรงนี้ได้ดีจริงๆขณะที่รูเบนลอฟตัสชีคครับแม้จะต้องไปเล่นวิงแบ็คขวาแต่ก็มีส่วนร่วมกับ2ประตูนะแล้วก็ทูเคิลมีการบอกด้วยว่าเป็นวิงแบ็คขวาที่บางครั้งก็หุบเข้ามาเหมือนเป็นเบอร์8ส่วนอลอนโซครับเบิกประตูแรกตีประตูใส่ทางเซาท์แฮมป์ตันได้สำเร็จนะครับแล้วก็แวร์เนอร์เนี่ยยิงไป2ลูกแล้วก็ควรมีมากกว่านี้ด้วยซ้ำทั้งหมดเนี่ยเหมือนเชลซีอาจจะคำหาฟอร์มตัวเองเจอก่อนดวลกับเรอัลมาดริดในเลกที่2ก็เป็นได้นะครับแต่ก็
อืม
โดยส่วนตัวผม happy อยู่แล้วครับฟินอยู่แล้วครับกับทีมถล่มครึ่งโหลครับแต่ว่า ด้วยสไตล์มันบอลมันเข้าทางกันนะพักหลังเจอเซาท์แฮมป์ตันเชลซีก็ไม่ค่อยสะดุดครับแล้วก็บวกกับการที่พอครึ่งแรกมันยิงถึง4ลูกอ่ะหลังจากนั้นครึ่งหลังเซาท์แฮมป์ตันเหมือนปล่อยจอยอ่ะ
ครับ
มันถอดใจนะ
ผมเลยมองว่า
อาใช่
มันยังเอามาตรฐานเกมนี้มาวัดว่าจะเฮ้ยเนี่ยยิงเซาท์แฮมป์ตันได้6จะยิงมาดริดได้เท่าไหร่ผมว่ามันยังวัดไม่ได้มาดริดนี่มันคือคนละเลเวลกับเซาท์แฮมป์ตันอ่ะอารมณ์เหมือนกับอันนี้คือด่านแรกอ่ะแต่มาดริดมันคือระดับบอส
จริง คือเอาหนึ่งสิ่งเลยเอา ที่เชลซีจะได้จากเกมนี้เอาก็หนึ่งสิ่งคือความมั่นใจ
ครับ
มันไปเติมตรงความมั่นใจแต่ว่าอย่างที่โบ๊ทบอกเลยเดี๋ยวเจอมาดริดอ่ะ ผมเชื่อเลยว่ามาดริดอ่ะเขามีความเขี้ยว บางทีเขาอาจจะไม่เปิดเกมเลยก็ได้เขานำอยู่ 3-1 เขาอาจจะเล่นแบบแพ็คก่อนให้เชลซีดาหน้าเข้ามาแล้วเขาก็อาศัยจังหวะ โจมตีเชลซีในจังหวะฉาบฉวยก็ได้คือเขามีสิทธิ์เลือกเล่นแล้วอย่างที่โบ๊ทบอกนะระดับ เรอัลมาดริดกับเซาแธมป์ตันมันคนละเรื่อง
ใช่
ใช่
แต่ก็ได้ความมั่นใจนะ ยังดีกว่าไปเล่นแบบว่าความมั่นใจปวกเปียกอย่างเงี้ย <chuckles> อย่างนั้นก็ยิ่งยาก แต่อันนี้ความมั่นใจถ้ามาเต็มก็มีลุ้นฮะ
เอาให้ดีที่สุดก็พอเข้ารอบไม่เข้ารอบไม่
อืม
ใช่
ว่ากันนะครับดีที่สุดก็โอเคแฟนบอลรับกันได้อยู่แล้วนะ
อืม ครับ
ครับผม
ครับ นี่คือทั้งหมดของ Siamsport เจาะประเด็นในวันนี้ครับก่อนจากไปขอบคุณผู้สนับสนุนเราอีกครั้งก็คือน้ำแร่ธรรมชาติตราช้างนั่นเอง
นี่
คอบอลคอช้างคอเดียวกันนะครับขวดนี้เลยเติมความสดชื่นได้ระหว่างวันแล้วก็ขอบคุณทางด้านของ KBank นะครับธนาคารกสิกรไทยที่มาพร้อมกับบริการบนมือถือกับ K Plus ใครยังไม่มีในเครื่องนะครับโหลดมาใช้กันได้แล้วเพราะว่าทำธุรกรรมทางการเงินสะดวกสบายแล้วก็ฟรีค่าธรรมเนียมด้วยนะครับ
ครับผมนี่ทั้งหมดของเจาะประเด็นวันนี้นะครับฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับ Siamsport ด้วยนะครับเข้มข้นทุกบทวิเคราะห์ว่าเกมฟุตบอลไม่ได้จบแค่ในสนามช่วงนี้เรา3คนและทีมงานขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีคร
สวัสัดีครับ
บ
สนับสนุนโดย เครื่องดื่มตราช้าง สนับสนุนโดย ธนาคารกสิกรไทยบริการทุกระดับประทับใจ